บางคันเพียงแค่กระซิบถึงความหรูหรา แต่คันนี้ประกาศอย่างทรงพลัง นี่คือ Bentley Continental GT Speed ปี 2025 ที่ซึ่งความสง่างามแบบอังกฤษเหนือกาลเวลามาพบกับสมรรถนะอันดุดันไร้ขีดจำกัด Bentley GT Speed ปี 2025 ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ แต่มันครอบครองทุกสายตา ฝากระโปรงหน้ายาวอันโค้งมนไหลลื่นเข้าสู่ซุ้มล้อที่แข็งแกร่ง ผสานกับกระจังหน้า Matrix Grille อันเป็นเอกลักษณ์ของ Bentley ไฟหน้าเลดทรง crystal cut ใหม่ส่องประกายดุจเพชรส่วนด้านท้ายโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟท้ายทรงรีและท่อไอเสียคู่4ชุด ทำให้รูปลักษณ์นี้หรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วแบบฟอร์จอเสริมให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานยนต์ แต่มันคือคำประกาศแห่งอำนาจและรสนิยม เมื่อก้าวเข้ามาภายใน คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสวีทสุดหรูมากกว่าห้องโดยสาร ภายในของ Continental GT Speed ปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างงานฝีมือระดับสูงและเทคโนโลยีล้ำยุค ทุกส่วนผ่านการตกแต่งด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม ไม้จริงและลวดลายตะเข็บเพชรที่ใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมงต่อเบาะหนึ่งตัว หน้าจอหมุนได้อันเป็นเอกลักษณ์ของเบนลี่ให้คุณเลือกได้ระหว่างหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วมาตรวัดแบบคลาสสิกหรือแผงไม้เรียบหรู นี่คือวิธีที่เบนลี่บอกว่า คุณคือผู้กำหนดรูปแบบของความหรูหราเอง ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังอันแท้จริง เครื่องยนต์ W12 ขนาด 6.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้าและแรงบิด 900 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้มันเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเพียง 3.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มันไม่ได้มีดีแค่ตัวเลข แต่คือความรู้สึกที่ถ่ายทอดถึงคนขับ ช่วงล่างถุงลมแบบปรับได้และระบบบังคับเลี้ยวทุกล้อทำให้มันเข้าโค้งได้เหมือนรถสปอร์ต แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลแบบรถหรู แม้ความประหยัดจะไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ด้วยเทคโนโลยีปิดการทำงานของกระบอกสูบและระบบไฮบริดแบบอ่อน Bentley GT Speed ก็ยังสามารถทำได้ราว 10 กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือรถ GT ที่ผสมผสานสมรรถนะและความหรูหราได้อย่างลงตัว สำหรับการปรับแต่งเบนลี่ให้คุณได้จินตนาการอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Mulliner เฉดสีพิเศษ หรือรายละเอียดการตกแต่งที่สร้างขึ้นเฉพาะคุณ ไม่มี GT Speed คันใดที่เหมือนกัน ราคาก็สะท้อนถึงเอกสิทธิ์นั้น Bentley Continental GT Speed ปี 2025 เริ่มต้นที่ราว 285,000 ดอลลาร์อเมริกา และสามารถแตะถึง 350,000 ดอลลาร์หากเลือกออปชั่นเต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่คุณได้ไม่ใช่แค่รถยนต์ มันคืองานศิลป์บนท้องถนน Bentley Continental GT Speed ปี 2025 ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือ การแปลงโฉมของความสมบูรณ์แบบ การผสมผสานระหว่างงานฝีมือระดับโลก สมรรถนะอันเร้าใจ และเทคโนโลยีล้ำสมัยในผลงานชิ้นเอกเพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าคุณจะขับผ่านชนบทอันเงียบสงบ หรือซิ่งบนทางด่วนระดับโลก มันจะเตือนคุณเสมอว่า ตำนานไม่เคยจางหาย พวกมันแค่เร็วขึ้น นี่แหละ Bentley Continental GT Speed ปี 2025 บทเพลงแห่งพลังและความหรูหราที่สมบูรณ์แบบที่สุด